You know I still love you, baby. And you never change.
หัวน้องอันนี้กัน
Nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 사랑 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. 난 싫은데 넌 날 믿었네. 라고 하지 자꾸 내 발음도 틀렸고 왜 이렇게 다른 남자에게 날 보내려 하니? 부탁해 그러니 날 위해 그런 말 넌 부족하단 말 이젠 그만해. 넌 나를 알잖아. 왜 원하지도 않는 걸 강요해. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람 싫어. 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람 싫어. 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody.
น้องขนมเค้กหมายเลข66ครับ สวัสดีครับขนมเค้กมาด้านหน้าหน่อยลูกมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าเด็กหญิงณัฐนิชาตาเตชะตระกูล ชื่อว่าขนมเค้กค่ะ
ขนมเค้กเหรอครับขนมเค้กอายุเท่าไหร่แล้วครับ
4 ขวบค่ะ
แล้วถ้าเราเป็นขนมเค้กนี่เราเป็นขนมเค้กรสอะไรครับ รสอะไรสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตวานิลาเป็นรสอะไรดีครับ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะครับวันนี้ไม่สบายหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ
เมื่อวันรอบคัดเลือกนี่เป็นน้ำมูกใช่ไหม
ค่ะ
แล้ววันนี้เป็นอะไรครับ
น้ำมูกค่ะ
ยังคงเป็นน้ำมูกอยู่เหรอไม่หายอีกเหรอ เหรอได้กินยาหรือยังครับ
ยังค่ะ กินยาแล้วค่ะ
กินยาอะไรครับ
ยาลดน้ำมูกค่ะ
ยาลดน้ำมูกเหรอครับก็ใช่สิครับพี่เป็นน้ำมูกกินยาอย่างอื่นได้ไงครับนอกจากยาลดน้ำมูกอ่ะ เราก็อยากเป็นอะไรครับน้องขนมเค้ก
ดาราค่ะ
ดาราแล้วขนมเค้กที่ว่าขนมเค้กหน้าตาเหมือนใครครับ
พี่อ้ำค่ะ
พี่อ้ำเหรอครับพี่อ้ำอีกแล้วอ้ำไหนครับอ้ำอธิชาติใช่ไหมครับ
อ้ำพัชราภาค่ะ
อ้ำพัชราภานะครับพี่อ้ำกับหนูเนี่ยสวยเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะถ้างั้นขนมเค้กต้องตั้งใจเรียนมากๆนะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะได้เป็นดารานะลูกนะ
ค่ะ
พูดถึงดาราแล้วเคยหน้าตาคุ้นๆเหมือนเคยถ่ายแบบอะไรหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ
ใช่ไหมเคยอะไรมาครับ
ถ่าย MV ค่ะ
ถ่าย MV ค่ะMV อะไรอะ MV อะไรครับ
พี่ออฟปองศักดิ์ค่ะ
อ๋อออฟปองศักดิ์นะครับคือเล่นแทนพี่ออฟใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะถ้างั้นเดี๋ยวให้ไปพักผ่อนก่อนก็แล้วกันเพราะคงจะใกล้ได้เวลากินยาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
นะงั้นเดี๋ยวไปพักก่อนครับขอบคุณมากครับน้องขนมเค้กครับ หมายเลข66ครับไปพบกันต่อไปครับหมาย